บอกดูดีไซน์นะคะ เราทำขึ้นยากมากเลยนะคะ ฝังอย่างละเอียดเลยนะลูกค้า เนี่ยฝังเป็นรูปแบบใบไม้เป็นรูปแบบว่าอ่อนช้อยมากแล้วฝังละเอียดมากนะคะ ลูกค้า ใครอยากได้นะคะ เพชรที่บอกเลยว่ามีแบบมีเป็นเพชรแฟนซีด้วยนะคะ ใส่แล้วขึ้นไม้ขึ้นมือนะ ขึ้นเงินออกมานะคะ ได้เลยค่ะ ลูกค้าได้เลย อันนี้ใส่แล้วบอกเลยว่าโดดเด่นมากลูกค้า ใส่แล้วเพื่อนต้องทักแน่นอนอันนี้ แล้วก็ลูกค้าซื้อไปนะ ซื้อเก็บไว้นะ ราคามีแต่ขึ้นกับขึ้นค่ะ ลูกค้าขา เพราะว่าร้านเราเนี่ยขายเพชรนะคะ ราคานะ บอกเลยว่าราคายุติธรรมตามท้องตลาดเลยนะคะ ในราคาตลาดนะคะ ลูกค้าเพชรราคายุติธรรมเนาะ แล้วก็ลูกค้าสามารถซื้อไว้เก็งกำไรได้นะ อ่า สิบปี ยี่สิบปีอย่างน้อยขึ้นประมาณสามเท่าอะลูกค้า ซื้อเอาไว้เป็นมรดกตกทอดได้เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ใส่เอาน้องมาใส่ไว้ออกงานนะได้เลยนะ ใส่ไปงานเลี้ยง ไปงานแต่งนะคะ ลูกค้า ไปงานบวช ไปงานแบบว่า เขาเรียกว่างานที่เราต้องแต่งตัวแบบว่าสวยหรูจัดเต็มนะคะ ลูกค้ามันเป็นการแบบว่าเราให้เกียรติกับงาน แล้วก็ให้ให้เกียรติสถานที่ แล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่าเราก็ดูดีนะคะ เขาเรียกว่าเราดูดีดูสวยดูพร้อมในสายตาทุกคนนะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะ